เศสข้อหนึ่งนะคะนอนพักผ่อนให้เต็มที่ตั้งใจฟัง นอนตื่นสายบ้างก็ดีค่ะ ส่วนข้อสองนะคะกินทุกอย่างที่อยากกินแต่เราจะเป็นหนูสปช
เที่ยวกับเพื่อนเพื่อนและครอบครัว ข้อสี่แกล้ง ข้อสี่ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ เมื่อทำแล้วเราจะมีความสุขคือแกล้งเพื่อนโดยเฉพาะเมื่อเราถูก
เบาไป ข้อสี่นะคะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ ก็คือเมื่อทำแล้วเราจะมีความสุข ก็คือการแกล้งเพื่อนโดยเฉพาะเมื่อเราถูกโจมตีมันจะเป็นการปกป้องตัวเองอย่างเร็ว ส่วนข้อห้าคือการเล่น Facebook ค่ะ เพราะว่า Facebook เป็นหนทางที่จะโจมตีเพื่อนได้อย่างเร็วเหมือนกัน โดยเฉพาะคลิปวิดีโอคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเมนทะลุไปที่สองร้อยหรือยังนะคะส่วนคนที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ของห้องก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครนอกจากผู้หญิงคนนั้นค่ะ
ข้อที่หกฟังเพลงพี่ตูนบอดี้สแลมเจ็ดหัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใส
ไม่นิดแต่วันหนึ่ง
ข้อแปดเมา
เมา เมาค่ะไม่รู้จักใช่ไหมคะเมาภาษาอังกฤษได้เกรดเท่าไหร่คะ ข้อเก้านะคะเล่นเกมโทรศัพท์ในโรงเรียนกับเพื่อนค่ะส่วนข้อสิบก็คือมีความสุขมากเลยข้อสุดท้ายคือกินเหล้าค่ะ